ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับครอบครัวของคุณป้าประนอมวัย 70 ปี อาศัยอยู่ในพื้นที่ชุมชนบ้านปากทะเล ตำบลปากทะเล อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี คุณป้าประนอมนั้นอาศัยอยู่กับลูกหลานรวม 10 คน ในบ้านที่ทรุดโทรมผุพังมานานหลายปี มีเด็กอายุน้อยสุดเพียง 2 ขวบ ต้องอาศัยในบ้านหลังนี้ที่ไม่คุ้มแดดคุ้มฝน คับแคบ ต้องนอนรวมกันในบ้าน หลานบางคนต้องอาศัยอยู่ใต้ถุนบ้านที่เป็นพื้นดิน มีเพียงผ้าใบเก่าๆ มาทำเป็นกำแพง
แบบว่าพอลมมาฝนมานี่มันแย่เลยมันรั่วแล้วมันก็สาดหน้าต่างก็พังผุ หลังคามันก็รั่วแล้วเสาก็ไม่ดีมันสั่นอะเพราะว่าอยู่ติดทะเลนี่ลมมันแรงอะพอหน้าฝนนี่ภาวนาอย่าให้มีลมเลย <laughs> ให้ฝนตกอย่างเดียว ดีใจมากไม่นึกว่าจะได้บ้านแบบนี้ <laughs> ได้บ้านที่แข็งแรงแล้วก็ใหญ่ตอนแรกเขาบอกจะมาซ่อมให้พอนายอำเภอมาเห็นแล้วสจ.มาเห็นซ่อมไม่ไหวแล้วอย่างนี้ต้องปลูกใหม่
นายอำเภอรวมถึงผู้นำชุมชนได้บอกกับเราว่า คนในชุมชนแห่งนี้มีความเห็นใจครอบครัวของป้าประนอมเป็นอย่างมาก และเห็นว่าสภาพที่อยู่อาศัยแบบนี้อาจก่ออันตรายได้ เพราะมีทั้งผู้สูงอายุและเด็กเล็ก จึงได้ร่วมพูดคุยกับหลายภาคส่วน รวมถึงภาคเอกชนที่เรียกตัวเองว่า CSR ของจังหวัดเพชรบุรี ได้หารือกันเพื่อหาทางช่วยเหลือครอบครัวของป้าประนอม ให้ได้มีที่อยู่อาศัยที่แข็งแรงและปลอดภัย
บ้านมันจะพังทับเด็กตายเด็กนอนในทุนก็มี2 คนข้างบนก็นอนครอบครัวเขามีกัน10 คนแต่ละได้น้อยแต่บ้านเขาก็ที่นี่ก็ บ้านก็ไม่มีแต่บ้านมันจะพังหมดนี่เขาก็เลยว่าประชุมกันนายกก็ ชวนคนมาดูกันว่าเนี่ยควรจะสร้างบ้านหลังนี้ก็เลยไปหานายอำเภอ
เหมือนยกระดับความเป็นอยู่ของเด็กนะคะ เพราะเด็กคืออนาคตของชาติอยู่แล้ว ถ้าเขามีที่อยู่ที่กินดีสุขสบาย มีที่พักอาศัยดีเนี่ยทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราให้เราหวังว่าน้องๆจะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็มีความเป็นอยู่เติบโตขึ้นไปอย่างมีคุณภาพ
การที่จะสร้างบ้านให้คนคนหนึ่งเนี่ยอยู่ได้ตั้ง10 กว่าคนเนี่ยฮะหลายๆครอบครัว 3-4 ครอบครัวนะครับผมว่ามันเป็นบุญมหาบุญนะครับที่ยิ่งใหญ่ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเนี่ยถ้าเราเป็นผู้รับใช้ที่ดีนะฮะเราควรสำนึกว่าเมื่อพี่น้องประชาชนเดือดร้อนเราสมควรจะทำอะไรบำบัดทุกข์ให้เขาได้
ก็ที่มาสร้างเนี่ยสิ่งที่เราได้ประโยชน์ก็คือ1สภาพความเป็นอยู่ที่เด็กอยู่เนี่ยดีขึ้น นะครับแล้วก็โอกาสข้างหน้าเนี่ยจะได้เติบโตไปมีสมาธิในการเรียนหนังสือนะครับอยู่บ้านหลังนี้อย่างปลอดภัย นะครับเติบโตไปเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีและผมคาดว่าวันหนึ่งเนี่ยหลังจากที่เขาได้รับการช่วยเหลือจาก พี่ๆภาครัฐภาคประชาชนอะไรต่างๆหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่เนี่ย วันหนึ่งนะเขาจะสำนึกในบุญคุณที่พวกเราได้ช่วยกันแล้ววันหนึ่งนะเขาจะกลับมาช่วยพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เขา
นอกจากพลังความร่วมมือจากทุกส่วนที่มาช่วยกันสร้างบ้านให้มั่นคงปลอดภัยแล้ว สิ่งสำคัญคือการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในบ้าน รวมถึงเด็กๆหลายคนที่อาศัยอยู่ร่วมกัน
เป็นสวัสดิการที่เราลงมาดูแลเพราะว่าบ้านพักเด็กก็จะมาดูแลเรื่องของสวัสดิการของเด็กความเป็นอยู่ของเด็กและหนึ่งคือเด็กก็ได้เข้ารับการศึกษาเด็กได้รับวัคซีนเด็กได้รับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดน้องทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเรามีการตรวจว่าน้องมีการฉีดวัคซีนที่เหมาะสมตามวัย
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ไม่ใช่แค่การสร้างบ้านใหม่ให้กับครอบครัวของป้าประนอม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือการยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับคนอีก10ชีวิตได้อยู่อย่างปลอดภัย เด็กๆจะได้อ่านหนังสือทบทวนบทเรียนได้อย่างสบายใจ ผู้ใหญ่ก็ทำหน้าที่หาเงินมาดูแลครอบครัวได้มากขึ้น เพราะการมีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงปลอดภัย
ขอบคุณในอำเภอ สส สจ นายกองค์การบริหาร กำนัน พม. ทุกๆหน่วยงานที่มาช่วยเหลือ ขอให้เขามีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ร่ำรวยเงินทอง ไม่เจ็บไม่ป่วย
คุณป้าประนอมยังบอกอีกว่า เขาตั้งใจที่จะซื้อที่ดินแปลงนี้เป็นของตัวเองให้ได้ในสักวัน ให้สมกับการช่วยเหลือของทุกคน ซึ่งได้พูดคุยกับเจ้าของที่ ซึ่งก็ยินดีที่จะขายให้ป้า และเราทุกคนมั่นใจว่าหลังจากนี้ เมื่อครอบครัวของป้าประนอมได้อาศัยอยู่ในบ้านหลังใหม่นี้อย่างสุขใจแล้ว ทุกคนในครอบครัวก็จะช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัว ยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเอง และเด็กๆในบ้านก็จะเติบโตเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมได้ พิษณุสอนยางสูง NBT ภาคกลาง รายงาน